อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ Welcome back to The Londoners นะคะ วันนี้ก็เป็น vlog one day with me นะคะ เดี๋ยววันนี้สินัทจะไปส่งชาแล้วก็คุกกี้ KASS Bakes นะคะ ใครยังไม่ได้ follow KASS Bakes ไป follow กันด้วยนะคะ ในเพจแล้วก็ในเอ่อ ไอ จี นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาชาแล้วก็คุกกี้ไปส่งให้ลูกค้ากันค่ะ เดินทางทั่วกรุงเทพนะคะ และนอกกรุงเทพ ไปส่งชาแล้วก็คุกกี้ที่บ้านลูกค้านะคะ มันขึ้นมาว่านี่เลย Rural Road ปทุมธานีนะคะ ล่าสุดสอนศัพท์คำว่า urban ไปใช่ไหมคะ urban refugee แปลว่าผู้ลี้ภัยที่อยู่ในเขตเมืองใช่ไหมถ้าใครดูคลิปนั้นแล้ว อันนี้คำที่ตรงข้ามกันนะคะ Rural R U R A L แปลว่าอยู่นอกเมืองชนบทเลยวันนี้ก็มาไกลนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบทางมีแต่ต้นไม้นะคะ ต้องวนรถกลับไป อ๋อ เห็นแล้วค่ะ ผ้าคลุมดำใช่ไหมคะ ค่ะ โอเคค่ะ อ๋อ เมื่อกี้นะคะซินัทก็ไป search ใน Google ว่า rural roads เพราะอยากรู้ว่าเออคำแปลเป๊ะๆในภาษาไทยมันมีหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไปเจอ Department of Rural Roads คือเป็นกรมทางหลวงชนบท ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ซึ่งอยู่ในสังกัดของกระทรวงคมนาคมนะคะ หรือว่า Ministry of Transport ก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับวันนี้นะคะ แจกศัพท์อีกนิดนึงแล้วกันนะคะ Ministry คำว่า Ministry M I N I S T R Y Ministry นะคะ แปลว่ากระทรวง เราจะไปส่งขนมนะคะ ให้ลูกค้าเจ้าต่อไปกันเลยค่ะ นี่แต่งตัวมีสีสันผิดปกตินะคะ แปลกหูแปลกตาชุดนี้นะคะ จากเมมาลินดานะคะ สีสวยมากเลยผ้าก็นิ่มมากเลยนะคะ ทุกคนสามารถไปติดตามได้ใน ไอ จี แล้วก็ในเพจเมมาลินดาได้เลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็มาแวะคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวจะซื้อกาแฟกินก่อน แล้วก็ไปส่งของให้ลูกค้าต่อ I'm Cafe I am นะคะ I'm Cafe เนี่ยย่อมาจากคำว่า I am ใช่ไหม นักเรียนหลายๆคนของซินะชอบไม่กล้าอ่านออกเสียงกันเลยนะคะ เวลาเขียนนะเขียนได้นะ I apostrophe แล้วก็ M ใช่ไหม แต่เวลาอ่านออกเสียงยังอ่านว่า I am อยู่ ถามว่าทำไมถึงไม่อ่านว่า I'm บอกว่า เออ หนูก็แบบ ไม่กล้ากว่าออกเสียงไม่ถูกเลยอ่านไปเลยว่า I am นะคะคำนี้เป็นคำย่อใช่ไหมเป็นการใช้ contraction แทนที่เราจะพูดว่า I am สองคำแยกกัน เราก็พูดไปเลยว่า I'm I'm อย่างเช่น I'm from Thailand I'm from Thailand นะคะ ไม่ยากลองอ่านออกเสียงดู I'm
อ๋อ เอาอะไรเดียว หินมันก็อยู่บนนี้แล้วเราจะข้ามไปเลยอ่ะ ดูมีปลาอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ
น่ารักน่ารัก
แต่หินมันก็ไม่ได้ attach กับอะไรน่ารักมากเลยนะคะบรรยากาศร่มรื่นแล้วก็แบบมีมุมให้ถ่ายรูปได้เยอะมาก ถ้าใครสนใจก็แวะมา
มีมาแวะที่ปั๊มนะคะ เขาบอกว่าอะไรนะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีการแวะกินอะไรนิดหน่อย ร้อนมาก ขณะนี้ฝนก็ตกแล้วนะคะ ของมีน่ารักที่มันเป็นรูปรถอะ ตลก ค่ะตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งกันแล้วเราก็จะได้กลับบ้านแล้ว เย้
ชาของลูกค้าเจ้าสุดท้ายแล้วนะคะ ส่งเสร็จเราก็จะได้กลับบ้านกันแล้ว อุ๊ยฝนตกหนึ่งเมตรแล้วรีบไปกันค่ะ ทุกคนคะ mission complete แล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็ส่งชาให้ลูกค้าครบทุกเจ้าแล้ว Thank you very much for joining me in this um, little vlog of mine. <laughs> See you again in the next video. Bye bye.